คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหัวร้อน Channel นะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กูนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะ ก็ยังอยู่กับเกมมาจองเว2นะครับเพื่อนๆโอ้โห ที่มาเล่นเนี่ยเพราะว่า
大家小心，
1เนี่ยเอา
我听牌了。
ทุนนะครับรอบที่แล้วได้กำไรมาเนี่ย 3,400 มาต่อทุนในช่องนี้นั่นเอง และประการที่2นะครับ วันนี้มาเล่นในเวลาดีๆคือเวลา Lucky Time นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะดูกลุ่มกันก่อนนะ กลุ่มก็แจ้งไว้ในช่วงเย็นนะครับเพื่อนๆมีเกมนี้อีกแล้วมาจองเว2 <laughs> แม่งจะมีทั้งวันเลยหรือไงยังไงวะ ก็โหแจ้งเกมนะครับเพื่อนๆแจ้ง Lucky Time เนี่ยวันละ6รอบด้วยกัน โอ้แม่งยางเยอะนะครับเพื่อนๆและดูคนดิ เยอะสัสๆพันกว่าคนนะครับเพื่อนแม่งโคตรมันพวกมึงปั่นได้ทั้งวันอย่างแน่นอน ถ้าใครสนใจนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยมา ก็ เริ่มต้นด้วย bet 50เลยนะครับเพื่อนเอาทุนนะครับจาก600เนี่ยแตกมารอบที่แล้วมา 3,400มาเป็น ทุนต่อในช่องนี้นะครับเพื่อนยังไม่ถอนยังไม่ถอนนะจ๊ะ อีกตัว นึกว่าจะได้ช่วงนี้มาจองเวนะครับเพื่อนทั้ง1และ2มาแรงจริงๆช่วงนี้ แม่งเข้าดีเลยมากเลยนะสำหรับผมนะในกลุ่มแม่งก็แตกกันเละเทะเลย มาซ้ำหน่อยนะครับในช่องนี้โอ้สวย Y2 นี่โอ้โห240 scatter รอบ2ตัวที่3ยังไม่มาพวกมึง ฮึบ45มาโดดแม่ง150เลยห้าวห้าว <laughs> ได้กำไรมาห้าวหน่อย มา หล่นมา bet 100นิดนึงนะครับเพื่อน bet ไหนไม่จ่ายเราก็ต้องปรับนะครับเพื่อนไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงนั่นเอง เกมแนวนี้มันต้องอยู่ มันมีความสำคัญทุกไม้อ่ะมันต้องขยับ bet นะครับเพื่อน เล่นแช่ในน่ากลัวนะโอ้โห100สวย ยังไงต่อ Y1 อ้าวโห คูณ3ไม่ได้หรือวะ สวยคูณ2 Y2 คูณ3มาแล้วคูณ5ได้ไหมคูณ5ได้ค้างได้หรือเปล่า Y2 สวยโอ้โห6,800ชิบะ ยังไม่หยุด โอ้โห อะไรพันดอกเมื่อกี้ โอ้โหเกือบ7,000กี่นาทีเนี่ย2 นาทีครึ่งพวกมึง โอ้โหแม่งยางโหด โอ้โห เอาอีกแล้วเอาเรื่องอีกแล้วพวกมึงมาจองเว2 7,800 กับ 5 บาทพวกมึง โอ้โหอะไรกันวะดอกเมื่อกี้ ทำเอากูงงเลยนะเต็มจอเลยครับเพื่อนๆ โอ้ตอนนี้วิ่งมาที่10,212 บาทนะ ทุนจริงๆกูมา600นะครับเพื่อนๆไม่ใช่กูมา 3,000 นะนี่เอากำไรมาสานต่อ โอ้ย 7,800 เอาไงดีวะ แต่แม่งเพิ่งเริ่มเล่นด้วยเดี๋ยวพวกมึงด่ากูอีกนะได้แล้วก็หนี เอาเป็นว่าขอลุยต่ออีกนิดแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ เกมเพิ่งเริ่มจริงๆ2 นาทีกว่า โอ้ยช็อตนี้ไม่ต้องพึ่ง free game เลย <laughs> แตกนอกมาวายอีก2 bet 50ยังมาเว้ยยังมา วันหนึ่งแต่กูไม่ค่อยชอบเลยแต่คราวนี้กูถอนแน่นอนปกติอ่ะอันนี้แม่งเพิ่งเริ่มไงโอ้โหวายหนึ่งมาอีกสวยคูณหน้าค้างยังไงต่อวายอีกหนึ่ง โอ้โหดอกนี้เท่าไหร่630จะหมื่นพันแล้วจะหมื่นพันแล้วโอ้ย free game 2 ตัว วายหนึ่ง สวยวายอีกหนึ่ง มา 10,920แล้วมากระโดดดู bet 100โอ้โหมาอีก240แต่แม่งว่ากูลึกๆยังไงไม่รู้นะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แตกมาคราวนี้แม่งกลัวแม่งดูดกลับไง ก็ล่อ bet สูงแล้วตอนนี้ เล่นต่ำกว่า50คงไม่มีทางแน่นอนนะ ลองกลับ bet 100ดู50ไหวหนึ่งคิดผิดคิดถูกเนี่ยกูลุยต่อไหวหนึ่ง คูณ5ได้ไหม สวยไผ่เขียวละ โอ้โหเหลืองๆ2ช่อง800ดอกนี้ แม่งยังมาอีกเว้ยยังมาอีก แม่งสบายใจแล้วกูตอนนี้กูสบายใจแล้ว แต่มา10,000แล้ว bet 100 3ช่อง15เจ๋งดีไอ้สัตว์ตรงนี้ มาดู50นะครับเพื่อน ช่วงนี้ก็มาจองยาวๆเลยนะพวกมึงนะ ก็เป็นลูกรักซะแล้ว bet 150ยังไงวาย2อ้าว เฮ้ย อ้าวไอสัตว์เกินหมื่นแล้ว โอ้โห โอ้ไม่ออกเลย15 บาท เริ่มแล้วมาเริ่มเอาคืนแล้วพวกมึง75ดอกนี้ไฟเขียวโอ้โหช่องแรกไปไหนวะ scatter ยังไม่มานะตอนนี้เพื่อนๆ free game ยังไม่เข้าเลย โอ้ 9,100แล้ว60ยังไง โอ้โหแป๊บเดียวพวกมึงหายไป 2,000 เนี่ยตอนนี้มันดูดกลับแล้วพวกมึง
打翻我着後喺度，問你驚未？
ดูดกลับอย่างของแท้เลย โอ้ถ้าฝืนเล่นกูว่าน่าจะล่วงไปไกลกว่านี้นะครับพวกมึง โอ้โห อ่ะผมว่าเบรกไว้แค่นี้ดีกว่าทุนกูมา600จริงๆนะตั้งต้นอันนี้เอามาต่อทุนในช่องอีกช่องนึงนะครับเพื่อนเป็นช่องหลัก ก็เมื่อกี้โอ้โหจะวิ่งถึง10,000แล้วไปเสือกไปลุยต่อนะเอาใจพวกมึงนั่นแหละหายไปเท่าไหร่วะ หายไปประมาณ 2,000 นะโอ้โห เบรกพอแล้วไม่เล่นต่อนะครับเพื่อน เท่านี้ถือว่าเยอะแล้วอ่ะก็ใครที่สนใจกลุ่ม Lucky Time นะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยผมปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
牌了。